สวัสดีนะคะ แฟนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแรกมั้งที่เบียร์มาอัดให้ทุกคนชมในตอนเช้านะคะ จะเห็นรูขุมขนกันไปเลย มีไหม มีไหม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  ตอนนี้รถติดมากค่ะ อยู่แถวสุขุมวิทแล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานแถวถนนวิทยุนะคะ วันนี้มีงานร้อยเซ็กซี่นะคะ ก็ วันนี้ไปเดินแบบ แล้วก็วันนี้ไม่รู้งานนี้เบียร์จะติด1 ใน 100ไม่รู้แต่ไม่รู้จะติดอันดับที่เท่าไหร่ก็มาลุ้นกันนะคะ เมื่อปีที่แล้วติดอันดับที่ 93เนี่ยเกือบ100นะคะเจ้า ปีนี้จะติดที่เท่าไหร่เนี่ย ตอนนี้แดดร้อนมาก ร้อนแรง สุดๆอ่ะ เดี๋ยวให้ดูการจราจรใน ตอนเที่ยงนะคะว่า มันโอ้โหช่าง ขนาดไหน เห็นไหม มันช่าง เคลื่อนตัวได้คล่องมากๆ พัฒนาด้วยนะคะ <laughs> อ๋อร้อนมากๆไม่มีอะไรทำอัดคลิปเล่นดีกว่า ขอบคุณนะคะสำหรับ หนุ่มๆคนไหนที่ได้นำคลิปเบียร์จาก YouTube มาลงไว้ในแฟนเพจนะคะ เพราะว่าเบียร์เล่นใน iPhone มันไม่สามารถที่จะนำลิงก์ใน YouTube มาลงได้ไง ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้แบบว่าทุกคนเสียเวลาไปเอาคลิปเบียร์มาลงจาก YouTube มาลงแฟนเพจนะคะ แต่คงไม่เป็นไรเนาะเต็มใจใช่ปะ ไม่รู้จะถึงงานที่ไหน วันนี้ร้อยเซ็กซี่ งานจัดที่พลาซ่า แอททินี ไม่รู้จักที่นี่มาก่อนเลยอะครั้งแรก search ดูใน Google ก็โอเค น่าจะพอคุ้นๆละมั้ง อยู่แถวถนนวิทยุ ก็ไปตามแผนที่เอา ถ้าหลงก็เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังนะคะ โอเค เดี๋ยว ขอตัวขับรถก่อนแล้วกันรถเคลื่อนละนะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาอัดคลิปให้ดูกันใหม่นะ บ๊ายบายคิดถึงทุกคนค่ะ